สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เช้านี้ครับเมื่อวาน สร้างเป็นเทเสาไว้ครับ วันนี้น่าจะรื้อเสานะครับเรามาติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ ที่บ้านรถตู้บ่อยู่ครับช่วงนี้น่าจะเข้าไป แถวๆกรุงเทพปริมณฑลแหละมั้งครับ เป็นรอบที่เขาต้องเข้าไปในนู้นครับ ผมก็เพิ่งเข้าใจระบบงานของหมอลำเหมือนกันครับว่าเอ่อถ้าเกิดเขา อิหยังก็ประมาณว่าเขาก็จะมีสังเกตว่าเพิ่นก็จะมีคิวคิวสลับไปกรุงเทพครับ น่าจะมีคนจ้างประจำเห็นนะครับ มีคนแบบว่าน่าจะไปเก็บบัตรเก็บตั๋วจั่งซี้ครับผมผมสังเกตดูนะครับ แล้วก็นี่อันนี้เพิ่นก็สิวนออกมาบ้านเราในช่วง สังเกตว่าในช่วงนี้คือประมาณช่วงเดือนเดือนช่วงนี้อาจจะเป็นเดือนสามหรือเปล่าบ้านเราคือเดือนสามนะครับเดือนสามส่วนใหญ่งานบุญงานกุศลบ้านเราสิน้อยครับ ทางอีสานจะเป็นเดือนสี่ครับ เฮ็ดให้คิวงานมันน้อยลงเพิ่นก็สิเทรดคิวเข้ากรุงเทพครับอันนี้ผมสังเกตเอานะครับ ถ้าเป็นเดือนคู่ งานแถวบ้านเราจะหลายกว่าเดือนคู่คืออาจจะไม่ตรงกับเดือนเดือนไทยนะครับ ของบ้านเราคือเดือนคู่ประมาณว่าเอ่อเดือนพฤศจิกาเดือนมกราจั่งซี้นะครับมีนาประมาณนี้ครับ ส่วนมันสิมันสิเร็วกว่าเดือนไทยประมาณหนึ่งเดือนครับประมาณนี้นะครับ ที่ผมนับแบบนี้เพราะว่าคือสังเกตลูกค้าได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ลงเสาเอกก็จะยึดถือฤกษ์ประมาณนี้เหมือนกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นเริ่ม ถอดแบบเสาออกหมดแล้วครับ เมื่อวานเทวันนี้ก็ถอดแบบเสาออกมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นก็เริ่มก่ออิฐแล้วครับ อืมต้นแค่นี้ถ้าเอาไว้สักต้นเดียวต้นนี้ต้นเดียวน่าจะพอครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกป้ากับลุงให้เขาคุยกับแม่หน่อยผมว่าต้นน้อยๆไว้ต้นนี้แป๊บเดียวก็ใหญ่ครับสองต้นนี้น่าจะเอาทิ้งครับนี่ นี่ครับนั่นจะเอาทิ้งซะมันหากมันจะกินหัวครับ แต่อันนี้ก็ก็น่าเป็นห่วงอยู่แต่คิดว่าไกลอยู่ครับน่าจะพอได้อยู่ครับ ตำแหน่งพอดีพอดีครับ มันเริ่มก่ออิฐแล้ว ก่ออิฐแล้วแล้วก็เฮ็ดทับหลังครับก็เริ่มจับเสียมแล้วนะครับฉาบ อีกไม่ยาวไกลเท่าไหร่ครับ บรรยากาศด้านนี้ก็ ยังเงียบๆอยู่ครับเพราะว่าทีมงานรถตู้บ่อยู่นะครับถ้าทีมงานรถตู้อยู่ก็จะมีแฟนคลับมาหาครับพอหากไปหาแวะมาหามาเยี่ยมรถมือครับ มีรถเข้าออกตลอดวันครับ นี่แหละครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับผม เริ่มก่ออิฐแล้วนะครับ มื้อนี้มันสิก่ออิฐได้หมดบ่ครับ เพราะอิฐบล็อกมันจะก่อง่ายอยู่ครับ มันจะก่อได้ไวกว่าอิฐมอญครับ เดี๋ยวขึ้นทับหลังแล้วก็จับเสียมฉาบก็ไม่ไม่นานแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมาแล้วอยากสร้างบ้านสร้างเรือนครับ เราก็ยินดีนะครับ โทรหาผมเลยครับ ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกหกหก ครับผม ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกหกหก ครับผม มีหกสามตัวท้ายนะครับผม สำหรับบางคนครับที่บ่มีเงินสดพร้อมแล้วก็รับงานผ่านธนาคารก็รับอยู่นะครับผม มาทำแบบให้นะครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ในศรีสะเกษเนี่ยมันจะง่ายครับ เราพาไปยื่นได้ได้เลยครับ แต่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่สะดวกกับเราเท่าไหร่นะครับ ในการพาไปยื่นครับ แต่เราก็ support ข้อมูลทั้งแบบให้หมดเลยครับ ลูกค้าแค่ไปยื่นแค่นั้นเองครับ ง่ายมากครับ เราจะมีวิธีแนะนำให้นะครับ ง่ายแห้งครับ ธนาคารมันก็ยื่นง่ายครับ ขอให้แต่ท่านไม่ติดเครดิตบูโรก็พอนะครับ ต่อ statement ดีจังไดก็กู้ผ่านครับ กู้ง่ายกู้ไวด้วยครับ เอาภาพไปได้ง่ายอีหลีครับพี่น้องครับ โทรหาผมได้ครับ ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกหกหก ครับผม ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกหกหก ครับ ปรึกษาฟรีนะครับ เฮาบ่ได้อันนี้ครับเฮาบ่ได้เอ่อเอิ้นว่าหยังครับบ่ได้คิดเงินนะครับช่วงปรึกษา นี่แหละครับ ช่างเริ่มก่ออิฐเริ่มอะไรแล้วครับ มาดูกัน ว่าสิก่ออิฐได้หลายปานใดครับมื้อนี้ ป้ากับลุงคงอยู่หลังบ้านพุ่นล่ะครับบ่เห็น บางคนเพิ่นว่าเข้าใจครับว่าประตูหน้าบ้านมันเสร็จพร้อมติดตั้งแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของพาเจ้าของบ้านเขาอะเพิ่นยังบ่พร้อมให้ติดตั้งบ่ยังให้ยังบ่อยากให้ติดตั้งครับเพราะว่าเพิ่นอยากเอาต้นไม้ใหญ่เข้ามาก่อนครับเพิ่นกลัวว่าเอ่อถ้ารถใหญ่มาเหยียบนี่ครับ รางมันจะทรุดหรือจะบิดเบี้ยวได้ครับ เวลาเลื่อนประตูมันก็บ่ smooth ครับ บางคนว่าเจ้าเฮ็ดหยังโดนแต่มันบ่ได้โดนครับ เพราะว่าเราเสร็จแล้วแล้วเราติดตั้งครับ แต่ว่าทางเจ้าของงานเจ้าของบ้านเพิ่นบ่พร้อมให้เราเข้าติดตั้งครับ เพิ่นก็ห่วงเรื่องต้นไม้ใหญ่เข้ามาเดี๋ยวรางมันจะบิดเบี้ยวหรือจะทรุดได้ครับ เพราะรถที่เข้ามามีแต่รถหนักๆทั้งนั้นครับ ถ้าเป็นรถใหญ่ขนาดนี้นะครับบรรทุกต้นไม้รอบใหญ่ๆครับ ได้ข่าวว่ามื้อนี้เมื่อคืนมื้อหรือมื้อเช้าวะครับมื้อเช้านี่ครับทางทางเอ่อกรุงเทพและปริมณฑลฝนตกครับ บ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับผม ทางนี้ยังแห้งอยู่นะครับ ยังแดดอยู่ครับ ยังบ่มีฝนตกครับ ตกกรุงเทพดีสุดช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นฝุ่น พี เอ็ม เพิ่นหลายครับ แต่บ้านเราก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าศรีสะเกษครับมีช่วงหนึ่งที่ขึ้นสูงสุดของประเทศนะครับ ผมก็เลยงงว่าที่นี่มันมีฝุ่น พี เอ็ม เกิดจากอะไรเนาะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวบ้านก็ยังบ่ได้เริ่มไถเอาบ่ได้เริ่มเอา นี่ครับเผาเฟืองนะครับ แต่ที่นี่เขารณรงค์ครับบ่ให้เผาเฟืองครับ เพราะว่าเอ่อมันจะมีฝุ่น พี เอ็ม เยอะครับ แล้วก็ ผมว่าก็ดีคือกันนะครับ ผู้ใดเผาก็ ตัดค่าใช้จ่ายที่ว่ารัฐบาลสนับสนุนไร่ละพันหรือเปล่าครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าที่นี่คือชุมชนเขาเอ่อช่วยกันห้ามปรามอีกคนหนึ่งที่จะเผาครับ ให้เจ้าสื่อสารกันได้ดีมากครับ ก็เลยบ่ค่อยมีการเผาเกิดขึ้นครับปีนี้ ถือว่าดีครับ ช่วยกันเพราะว่าการเผามันก็มีแต่ฝุ่นแต่ควันแล้วก็มีโลกร้อนขึ้นมาเยอะครับ ยังร้อนปีที่แล้วครับ แทบอยู่ไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามันเผาอีกทั้งโลกร้อนทั้งควันทั้งพิษโอ้พี่น้องครับสิไปอยู่ไสกันเนาะนี่เนาะ นี่นะครับบรรยากาศของวันนี้นะครับผม ยังไม่เจอลุงเลยอยู่ตั้งอยู่หลังบ้านกันครับ ช่างเพิ่นก็เริ่มก่ออิฐกันครับ คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม